สาธิตการดีดพิณ ลายเต้ยพม่าตามโน้ต ลาโด เรมีซอนลาซอนมีซอนเรเรเร ลาเร ลาทีลาซอนลาทีเรโดทีลา เดี๋ยวเรามาฝึกพิณลายนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ